สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง กรกฎาคม ห้าสอง นะครับ โจทย์กำหนดให้คะแนนสอบวิชาความถนัดของนักเรียนกลุ่มหนึ่ง มีการแจกแจงปกติ ถ้าผลรวมของค่ามาตรฐานของคะแนนของนายแดงและนายดำเท่ากับศูนย์ ผลรวมของคะแนนนายแดงและนายดำเป็นสี่เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วสัมประสิทธิ์ของการแปรผันของคะแนนสอบของกลุ่มนี้ ตรงกับข้อใด โอเค โจทย์ถามหาสัมประสิทธิ์การแปรผัน สัมประสิทธิ์การแปรผันตัวย่อที่เราใช้ก็คือตัว ซี วี ซึ่งมีค่าเท่ากับตามสูตรแล้วคือ เอส ดี ส่วน x bar โอเคนะครับ ทีนี้พี่แบงค์มาทบทวนก็คือตอนนี้เขาอยากได้สัมประสิทธิ์การแปรผัน ต้องหา เอส ดี ต้องหา x bar มาให้ได้ โจทย์บอกว่าถ้าผลรวมของค่ามาตรฐานของนายแดงและนายดำเท่ากับศูนย์ แปลว่า z ของนายแดงบวกกับ z ของนายดำมีค่าเท่ากับศูนย์ พี่แบงค์เก็บเป็นสมการที่หนึ่งก่อน ผลรวมของคะแนนนายแดงและนายดำเป็นสี่เท่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แปลว่า x แดงบวก x ดำมีค่าเป็นสี่เท่าของคะแนนของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เป็นสมการที่สอง โดยปกติเนี่ยพอพี่แบงค์เห็นค่า z เนี่ยพี่แบงค์นึกถึงอะไรได้ที่มันจะเชื่อมโยงกับตัว x ก็นึกถึงสูตร z ปกติสูตร z ที่เรามีอยู่ z มีค่าเท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน เอส ดี เพราะฉะนั้นในที่นี้ในที่นี้พี่แบงค์ก็บอกว่า z ของนายแดงเนี่ยมีค่าเท่ากับ x ของนายแดง ลบกับ x bar ส่วน เอส ดี และและ z ของนายดำมีค่าเท่ากับ x ดำลบ x bar ส่วน เอส ดี จริงไหมครับ ทีนี้ถ้าพี่แบงค์พยายามจัดรูปให้มันเหลือว่า x แดงคือเท่าไหร่ จะได้เอาลงมาแทนค่าตรงนี้ได้ การจัดรูปก็ย้ายข้าง เอส ดี ขึ้นไป ก็เลยกลายเป็น z ของนายแดงคูณ เอส ดี แล้ว x ของนายแดงก็เลยกลายเป็น z ของนายแดงคูณ เอส ดี บวก x bar เช่นเดียวกันกับของนายดำพี่แบงก์ก็ต้องจัดรูปเช่นเดียวกัน ก็คือ s ของเอ่อ z ของนายดำคูณ เอส ดี มีค่าเท่ากับ x ของนายดำลบ x bar ย้าย x bar ไปบวก ก็เลยกลายเป็น z ของนายดำคูณ เอส ดี บวก x bar พี่แบงก์ก็เอาลงมาแทนตรงนี้ โอเค เมื่อแทนค่าลงไปปั๊บ มันก็เลยกลายเป็น z นายแดงคูณ เอส ดี บวก x bar อันนี้คือแทนของนายแดงลงไป บวกแทนของนายดำลงไปก็คือ z ของนายดำคูณ เอส ดี บวก x bar มีค่าเท่ากับ สี่ เอส ดี หลังจากนั้นพอพี่แบงค์แทนค่า พี่แบงค์เห็นความสัมพันธ์ระหว่างแดงกับดำนี่เรารู้ว่า Z แดงบวก Z ดำคือศูนย์ ดังนั้นถ้าพี่แบงค์จับสองตัวนี้มาอยู่ด้วยกันก่อน Z แดง เอส ดี บวก Z ดำ เอส ดี X bar ล่ะ X bar กับ X bar รวมกันเป็น สอง x bar ถูกไหมครับ มีค่าเท่ากับ สี่ เอส ดี เราดึง เอส ดี ตัวร่วมตัวนี้ออกของเฉพาะสองอันนี้ ก็เลยกลายเป็น Z แดงบวก Z ดำ บวก สอง x bar มีค่าเท่ากับ สี่ เอส ดี นั่นหมายความว่าตัว Z แดงกับ Z ดำเนี่ยเมื่อกี้โจทย์กำหนดมาแล้ว Z แดงกับ Z ดำรวมกันได้ศูนย์ งั้นแปลว่า ศูนย์คูณ เอส ดี ถูกไหมครับ ศูนย์คูณ เอส ดี ก็หมดไป แปลว่าเหลือแต่ สอง x bar เท่ากับ สี่ เอส ดี พี่แบงค์ย้ายสองไปตัด ก็เลยเหลือเป็น x bar เท่ากับ สอง เอส ดี ในความเป็นจริงเราบอกว่า ซี วี มีค่าเท่ากับ ถ้าพี่แบงค์ใช้การพิจารณาอย่างนี้นะ ซี วี มีค่าเท่ากับ เอส ดี ส่วน x bar ทำยังไงให้เกิด เอส ดี ส่วน x bar มันสามารถทำได้สองวิธี วิธีแรกก็คือพี่แบงค์ย้ายสองลง ย้าย x bar ลง เอส ดี ส่วน x bar ก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง สามารถย้ายคูณไขว้ลงอย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าคนไม่ถนัด หรือถ้าคนไม่ถนัด บางคนก็บอกว่างั้นเอา สอง เอส ดี เนี่ยไปแทนที่ x bar ตัวนี้ ก็กลายเป็น เอส ดี ส่วนด้วย สอง เอส ดี เห็นไหมครับ มันก็ได้หนึ่งส่วนสอง เช่นเดียวกัน แปลว่าสัมประสิทธิ์การแปรผันในข้อนี้ตอบหนึ่งส่วนสอง ซึ่งหนึ่งส่วนสอง ถ้าแปลงเป็นทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดห้า ตอบช้อยหนึ่งครับ ในข้อนี้พูดถึงแล้วง่ายๆ มันก็คือการแก้ระบบสมการ การจัดรูป แต่ไม่สามารถหาได้ว่า เอส ดี คือเท่าไหร่ x bar คือเท่าไหร่ แต่จัดรูปไปได้เรื่อยๆ จนได้คำตอบ โอเคนะครับ